มันก็ครบเลยเนี่ย เรื่องของขวัญมันบ่มีอะไรหรอกอ้าย
ไก่ปิดตา นึ่งปิดตาพุ้นนะ
หม้อแรงดัน
หม้อแรงดันก็เอิ้น ปิดตาก็เอิ้น
บอกเขาฟัง
นึ่งน้ำเย็นก็แม่น
คันน้ำฮ้อน
คันน้ำฮ้อนก็ตักออก คันเฮาปล่อยให้น้ำมันฮ้อน ไก่ฮ้อนข้างล่างพุ้นว่า น้ำข้างบนมันก็สิแห้งนะ คันน้ำแห้งคือ
น้ำข้างล่างก็มันสิแห้ง
น้ำข้างล่างมันสิแห้ง น้ำข้างบนมันสิฟดนะ
เขาก็เปลี่ยนน้ำ
เฮาพยายามบ่ให้น้ำข้างบนมันฟด
บ่ให้มันฮ้อน
บ่ให้มันฮ้อนแฮง เพราะว่าคันมันฮ้อนแฮง น้ำข้างล่างก็สิบกนะ น้ำข้างล่างมันสิลดลง เขาเอิ้นนึ่งน้ำเย็น พยายามบ่ให้น้ำฮ้อนนะ ก็ค่อยตักมันออก ตักมันออก
หอมต้นเนาะ หอมต้น
อันนี้
เออ ปาด เอาเหลืองๆ ออก
นี่ คันน้ำฮ้อนส่ำนี้ น้ำข้างบนเดือดนี่ คือตักออกเลยครับ บ่ให้มันฮ้อนนะ เอาตักน้ำออก เอาน้ำเย็นใส่ครับ
คุณครูรอบประวัติถามว่าเขาขายหยัง ตู้เล็ก คือขายของเสีย
เราบ่สบาย ผู้ได้ถาม
ไก่ใต้น้ำเขาก็เอิ้น บางหม่องนึ่งน้ำเย็นเขาก็ว่า นึ่งปิดตาก็แม่น บางคนก็ว่าหม้อแรงดัน
หม้อแรงดันมันเนาะ
พยายามอย่าให้น้ำข้างบนมันเดือดนะ คันน้ำข้างบนมันเดือด น้ำข้างล่างก็สิแห้ง
ก็บ่ยังเป็นบ่ยังน่ะ
อันนี้ก็หม้อประคบ ลูกประคบนะ ลูกบ่อยู่ก็สิให้ตาละประคบให้ หรือให้หลานประคบบ่ หลานประคบบ่
โอ้ พ่อก็ยังตักเหล้า
สุกแล้วครับบัดนี้
หอมบ่
หอมคักหอมนี่ ปิดตา
ใส่น้ำพวกคุกกิ๊กนี่
นี่ยังเป็น
เขาจะสิมาบังของพี่เนาะ